Good morning students. How are you today? I'm fine. สวัสดีค่ะนักเรียน Teacher ศรีลักษณ์ลาภจิตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า Teacher สบายดีนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะยังคงอยู่กันในเรื่องเดิมค่ะ นั่นคือเรื่องของการรำวงมาตรฐาน จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพื่อให้นักเรียนทราบถึงท่ารำในเพลงงามแสงเดือนของเพลงรำวงมาตรฐานค่ะ แล้วก็เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถปฏิบัติท่ารำของเพลงรำวงมาตรฐานได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองไปปฏิบัติพร้อมๆกันกับ teacher เลยนะคะ ลองฝึกไปพร้อมๆกันดูเลยว่า นักเรียนสามารถปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใด ถ้านักเรียนฝึกปฏิบัติมากๆเนี่ย ก็จะทำให้นักเรียนนะคะ เกิดความคุ้นชิน เกิดความคุ้นเคย แล้วก็ความชำนาญมากยิ่งขึ้น จะทำให้นักเรียนเนี่ยยิ่งปฏิบัติได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนปฏิบัติกับ teacher กันเลยดีกว่าค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนกันในเรื่องของนาฏยศัพท์ส่วนของมือไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเพิ่มในส่วนของขานะคะ แล้วเราก็จะปฏิบัติทั้งมือแล้วก็ขาไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าค่ะว่าส่วนของมือเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมือหรือว่าเดินมือนะคะ ไปในทำนองไหนหรือว่าท่อนเพลงไหนนักเรียนจำกันได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วที่ teacher บอก เราเปลี่ยนมือกันแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยข้างนี้มือขวา teacher นะคะ แล้วก็อันนี้ข้างซ้ายนะคะ left นะคะ left นะคะ โอเค โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขึ้นมือค่ะ เอียงหัวด้วยนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ งามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ เราเล่นกันเพื่อสนุก เปลืองทุกข์วายระกรรมขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย แล้วก็ซ้ำนะคะเหมือนเดิมเนาะอ่ะทีนี้ขาทำยังไงนะคะ ขาง่ายๆเลยค่ะ เราใช้การย่ำเท้าเท่านั้นเองนะคะ การย่ำเท้าก็ไม่ยากค่ะ แต่นักเรียนจะต้องย่ำเท้าโดยการย่อตัวลงด้วยนะคะ ถ้าคนเราปกติย่ำเท้าเราก็จะย่ำแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ในนาฏศิลป์เนี่ยเขาจะมีการยุบตัวหรือที่เรียกว่าการกระทบเข่านั่นเองนะคะ จะเป็นการล็อกเข่านิดนึงเวลาย่อลงไปปุ๊บมันจะล็อกกึ๊กนิดนึงนะคะ ไม่ย่อแบบยวบลงไปเลยนะคะ ล็อกเพื่อให้ จังหวะนะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เหมือนกัน ถ้านักเรียนเห็นการเต้นนะคะ เขาก็จะมีการล็อกท่า อันนี้จะทำให้ท่าดูแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ทางนาฏศิลป์เนี่ยก็จะมีที่เรียกว่าจังหวะเข่าเหมือนกัน ก็คือการกึกลงไปแค่นี้นะคะ ก็คือการย่อลงไปนิดเดียว ตึก อย่างนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกย่ำเท้าไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ นักเรียน เพื่อที่เราจะได้เอาไปรวมกันกับนาฏยศัพท์ส่วนมือนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็มาฝึกนาฏยศัพท์ส่วนขากันบ้างเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เท้าเซไว้ก่อน เริ่มจากเท้าขวาก่อนนะคะ ยกขาขึ้น แล้วนักเรียนย่อตัวลง จากนั้นเวลาย่ำลงให้ยืดตัวขึ้น ยกขาขึ้นย่อตัวลง วางเท้าแล้วยืดตัวขึ้น ยกขา วาง ย่อ ยืด ย่อ ยืด ย่อ ยืด เห็นไหมคะ ลักษณะของการย่ำเท้าของนาฏศิลป์ไทยเนี่ย มันจะมีลักษณะที่แตกต่างจากการที่เราเดินปกติแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เดินปกติเนี่ยนักเรียนจะไม่มีการย่อตัวถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเดินนาฏศิลป์เนี่ยในเพลงนี้เนี่ยเขาจะเดินย่อนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะมากแค่ใช้อย่างนี้ ยกวาง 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 ย่ำแค่นี้เท่านั้นเองนะคะ เวลาเดินก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะต้องเคลื่อนตัวไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เดี๋ยว teacher ถอยหลังก่อน ย่ำตัวไปข้างหน้าก็แค่เดินเหมือนเดินปกติค่ะ แต่จะยุบจังหวะตัวเล็กน้อยก็คือการย่อนั่นเองนะคะ ก็คือย่อยืด ย่อยืด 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 แบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองผสมระหว่างนาฏยศัพท์ส่วนมือและนาฏยศัพท์ส่วนขาเข้าด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเวลาเราปฏิบัตินาฏยศัพท์ส่วนมือใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มที่มือขวาตั้งวงก่อน มือซ้ายจีบหงายที่ชายพกถูกไหมคะ ก็คือในลักษณะแบบนี้ ส่วนขาก็เช่นเดียวกันค่ะ จะเริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลองตั้งท่าไว้ค่ะ อย่าลืมเอียงหัวนะ แล้วก็ย่ำ ย่อยืด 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 เปลี่ยนมือก็เดินขาไปเรื่อยๆค่ะ มือก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ ย่อยืด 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 นักเรียนเปลี่ยนมือช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆไปเนาะ แบบนี้นะคะ ลองมาเข้ากับเพลงกันดูดีกว่าค่ะ เดี๋ยว teacher จะร้องเองก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเข้ากับเพลงกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ สมมุติตั้งท่ารอนะคะ เริ่มนะคะ งามแสงเดือนเมื่อเยือนสองล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ งามแสงเดือนเมื่อเยือนสองล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ เล่าเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกรรมขอให้ เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย แล้วก็ซ้ำงามแสงเดือนเห็นไหมคะ ก็จะเริ่มข้างขวาเหมือนกันเลย เราจะจบที่ข้างซ้ายพอดีเลยนะคะ แล้วก็มาย่ำขาขวาครั้งแรกพอดีเลยเช่นเดียวกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นเมื่อกี้นะคะ teacher จะเปลี่ยนท่าตามเนื้อร้องถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เปลี่ยนท่าไวเนาะ มันจะเป็นช่วงที่จะต้อง เข้าคู่กัน เป็นการเดินสวนตำแหน่งกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองย่ำเท้าไปพร้อมๆกับเพลงก่อนนะคะ ยืนรอก่อนนะคะ ยืนตรง เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะคะ ซึ่งเขาจะ เดินออกก่อนเนาะ เตรียมตัวนะคะ ขึ้นมือไว้เลย ไป
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำก็ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำก็ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี
เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมเอ่ย ลองย่ำเท้าเฉยๆก่ ก่อนนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนฝึกการปฏิบัตินาฏยศัพท์ส่วนมือและส่วนขาเข้าด้วยกันก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะปรับในการเดินเข้าวงจริงๆนั่นเองนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับในการเรียนปฏิบัติท่ารำนาฏยศัพท์ส่วนมือและส่วนขาในเพลงงามแสงเดือนของรำวงมาตรฐานสนุกกันไหมคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนเนี่ยกลับไปฝึกทบทวนปฏิบัติเนาะเพื่อให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเนี่ยเราจะมาลองเข้าคู่หรือว่าลองเดินเป็นวงกลมกันดู ถ้าใครไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครมีผู้ปกครองอยู่ที่บ้านเนี่ยลองเชิญชวนผู้ปกครองมาปฏิบัติไปด้วยกันก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ teacher อยากจะขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้าจะต้องออกไปนอกบ้านก็อย่าลืมสวมแมสนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ งดการสัมผัสในที่สาธารณะนะคะ Take care of yourself ค่ะ สวัสดีค่ะ